ใช่แล้วจะมาคุยกับเฮียว้ายดูเฮียแต่เฮีย
เฮียปีศาจ
โอ้โห เฮียโหเฮีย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 อย่าหยิบมีดมานะมีดสายฟ้าผมกลัวนะเฮียไม่เอานะ
ครับ ไม่มีอะดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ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 ดูพวกครีมสามว้ายดูเพื่อน
แสบตา
เจ็บตาเจ็บตาโอ้ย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 ตาบอด
แสบตา
หาเก็บก่อนนะ
โอ้ย ครับพี่โอ้โหกูว่าแล้วทำไมเฮียใส่ได้ใส่แว่นเขาใส่แว่นดำไงเพื่อนดูดิ
โอ้ยสบายกันเดียวเลย
แว่นเฮียแก
ไม่หน้ากากแดงมีก็ต้องแดงไง
โอ้โหเดี๋ยวหน้ากากไหนครับผม
ไม่เอาครับเดี๋ยวเขากรีดกัน
กลัวไม่ชอบพูดเลยน่ากลัว
ใส่สูทอย่างนี้มานี่คือแบบเป็นทางการเลยอะน้อง
ไม่ผมไม่ได้ใส่สูทมาคุยกับพี่แล้วผมมาใส่เพราะเพื่อนผมใส่ผมเลยอยากใส่
อ๋อ
เรื่อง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 ของเรื่องของเราอ่ะพี่ผมก็จะมาคุยด้วยเนี่ยพอดีมันก็เลยพอดีพี่
ได้ครับ
พี่คิดว่าไงพี่เกตเอาช่วงไหน แต่ผมมีวันในใจอยู่แหละ
คืออะไรเจ๊
ให้ผมเสนอกันไหม
ได้เสนอมาเลยน้อง
เอ่อสักสามสิบ ไหม
สามสิบใช่ไหม
ต้อนรับเดือนตุลาว่าไงพี่
สามสิบมันคือวันจันทร์นะเด็พี่อยากได้ ถ้าเล่นจริงพี่อยากได้วันศุกร์อะเด็ ศุกร์เสาร์อาทิตย์
โอ้ย
เพราะมัน
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เหรอ
ใช่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ดีกว่าถ้าวันจันทร์พี่ว่ามัน
เพราะมันสามร้อยใบเลยนะ
พี่ทำทำงานไง
จ้ากี่ใบนะ
ตามกี่ใบอะ
ก็เล่นสัก ร้อยห้าสิบสองร้อยก็ได้โอ้ยเล่นเล่น
อ๋อ ใครพูดสามร้อยวะ
ใครบอกสามร้อยอะไปเล่นกับใครอะพี่ โอ้ไม่ต้องทำมาหากินกันแล้วพี่เล่นสามร้อยใบนะพี่เนาะ
ตลก
เออตีกันสนุกสนุกก็พอพี่เกตใช่ไหมพี่ชาย
ตีกันมันไม่มีหนุกหรอกน้องเชื่อดิ
มันก็สนุกสนุกที่ได้เล่นเนี่ยพี่
ไม่หนุกหรอก
เอ้าถูกไหมล่ะ
พี่โตเกียวอยากตีสามร้อยเหรอโตเกียว
ไม่ใช่ตัวเองเป็นคนบอกเขาไม่ใช่เหรอ
โอ้สามร้อยน่าจะไม่จบสามวันนะพี่น่าสักอาทิตย์หนึ่งอะอย่างนั้นอะ ผมว่าได้มีลาออกกันบ้างอะพี่ ไม่ใช่เกมนะพี่ข้างนอกอะทำงานอะ
คือ
ได้ของของโกเสนอเป็นวันวันที่สามสิบใช่ไหม
ใช่คือเสาร์อาทิตย์ผมพวกผม เอาผมเออผมไม่ไม่อยากมาอ้างเพราะว่าพวกผมมันมีติดแข่งกันแล้วผมไม่อยากแบบว่าถ้าเล่นๆอยู่แล้วแบบมันต้องคือไม่ว่าถ้าผมถ้าผมเป็นศพหรือว่าผมได้อุ้มอย่างเงี้ยพี่สุดท้ายเพื่อนผมก็ต้องออกไปแข่งกันพี่นึกออกไหมพี่
เออ อืม
อืมแค่แค่นั้นเลยพี่สำหรับเรื่องเรื่องของผมอะ
สามสิบได้เดี๋ยวพี่ลองลองถามน้องอีกทีหนึ่งว่า
ผมก็เลยอยากมาธรรมดาใช่
โอ้ มีใครไม่ว่างมั่ง
เป็นอย่างนี้ก็ได้พี่ก็เราเราเล่นกันสมมติว่าเรื่องใบเราค่อยคุยกันก็ได้พี่เราก็เล่นกันแบบอ่ะให้คนหนึ่งให้เลิกจากงานกันทุ่มหนึ่งสองทุ่มแล้วก็ยาวจนหมอออกทุกวันทุกวันทุกวันแบบนี้ไปเรื่อยไปแล้วพี่
ได้นะ
เนาะก็เล่นแบบนี้ก็ได้
เล่นจนหมอออกก็ได้หมอออกแล้วก็เราก็ชุบแยกย้ายเผื่อทำเตรียมของเตรียมของ
จะได้ อืม อ่ะถูกต้อง ถูกต้องพี่ใช่ใช่
อืมก็ดีนะ
ไอพี่ไม่ดีไหมเพราะว่าสุดท้ายถ้าเป็นวันธรรมดาสุดท้ายแล้วมันผมว่าหมอออกมันก็ตีสามตีสี่อ่ะเด็กมันก็นอนดึกก็ได้อยู่พี่เนาะในน้องๆได้เล่นไม่ว่าจะได้รักหรือว่า
ก็ดีดี
DMH อะพี่
โรงเรียนมันปิดเทอมยังไงเห็นมันจะปิดเทอมแล้วเนี่ย
ไอ้ตุลาน่าจะเกือบปิดแล้วปะใช่ไหมสามสิบอ่ะ หรือหรือปิดหรือยังไม่ปิดวะ
เห็นบอกไอ้ไอ้ฟิกอะมันมีมันมีสอบถึงสิ้นเดือน
พี่เจได้ดอกไหม
โอ้ย ฟิกตัวโหดเลยขาดไม่ได้เลยนะบอก
อืม
สองแก๊งเหรอ
ให้นะ
นั่นแหละเดี๋ยว ได้ถ้าถ้าวันที่สามสิบน้องพี่ว่างเดี๋ยวพี่ firm ให้แต่ถ้าไม่ว่างเดี๋ยวพี่ลองเสนอวันเราอีกทีหนึ่งเรามาหาวันวันตรงกลางกันดีกว่า
อ่ะ ได้พี่ได้ได้ครับเพราะว่าผมมาติดแค่นั้นเลยพี่ผมไม่อยากแบบว่าให้เพื่อนต้องมานั่งออกหรือว่าแต่ถ้าพี่จะเล่นจะเล่นศุกร์เสาร์จริงๆอ่ะผมก็ไปคุยกันก่อนถามผมเล่นได้ผมเล่นได้แต่อย่างที่พี่บอกอย่างที่ผมบอกพี่แหละพี่ ถ้าถ้าผมได้อุ้มพี่ใช่ไหมมันก็อาจจะไม่ดูดูอาจจะดูไม่น่าเกลียดเท่าไหร่แต่ถ้า แต่ถ้าผมโดนอุ้มอยู่พี่นึกออกไหมตอนนั้นอ่ะ
อืมไม่ไม่มีปัญหาถ้าสมมติว่ามันแบบหรืออะไรอะคุยกันได้ก็ได้นี่
อืมมันกลัว feel นั้นมากกว่า อ่ะเดี๋ยวไปว่ากันนะพี่เกตเนาะได้ครับผมก็ถือว่าบอกไว้ก่อนแล้วกันพี่ว่าถ้าสามสิบก็วันธรรมดาแต่ว่าผมก็คงไม่เล่นแบบว่าไม่ต้องมานั่งเล่นปลด
ตีกันอืม ได้ครับได้
limit หรอกพี่เดี๋ยวนี้มันก็คนมันก็ตีกันผมว่ามันก็รู้อะนะพี่
ไปเก็บของเจปะ
อืม
เราเดือดในเกมเล่นกันในเกมสุดท้ายมันก็เริ่มเริ่มตามเวลาก็ได้มันจะได้เออฮะ
ค่อยด่ากันข้างนอก อ๋อโอเคน้อง
คืออะไรครับ
อ๋อไม่เป็นไร
ด่ากันข้างนอกคืออะไรครับพี่เกตผมไม่ด่าพี่หรอกพี่
ครับไม่มีอะไรหรอกแหม
ถูกไหมล่ะ
นั่นแหละได้ก็เป็นวันที่สามสิบเรื่องใบก็พี่มองว่าก็ประมาณนั่นแหละต่ำๆก็ร้อยห้าสิบสองร้อยใบแล้วกัน
โอเค ร้อยห้าสิบสองร้อยเนาะอืมประมาณนี้แล้วกันได้ครับพี่ผมไม่ได้ซีเรียสครับประมาณนั้นได้
อืม สี่สิบสี่สิบเนาะ
ใช่ครับ
อืมโอเค เดี๋ยวลองดูถาม ไม่
แต่พี่ของของของพี่นะน่าจะมีสามเก้านะเพราะมีคนหนึ่งเขาจองสล็อตแล้วนะเขามาเล้าผมบ่อยด้วยนะคนนั้นอ่ะ
บังบอล
ต้องเข้าให้ได้นะคนนั้นเลยถูกต้องครับพี่ ตอนบอกจะมาแก้โกะให้ได้เลยพี่ผมก็งงเนี่ย
จริงๆคนอยากอยากเล่นด้วยมันก็มีแจ็คกี้ก็บอกกับพี่ว่าอยากเล่นเหมือนกัน
สล็อตพี่เป็นไงบ้างครับพี่เกต
ถ้าล็อตมันก็น่าจะเต็มมาแหละแต่ถ้า
หรือว่าเราจะขยับสักสี่สองเหรอ
เออเราคุยกันได้นี่ใช่ปะล่ะ
สี่สองผมก็ต้องหาผมก็ต้องดูคนอีกอะพี่แต่เดี๋ยวไว้ว่ากันแล้วเอางี้พี่ไป confirm ของพี่มาก่อนแล้วกันพวกแจ็คกับเอ่อบอลอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็จะมีสล็อตอยู่คนหนึ่งนี่
ชื่ออะไรหรอ
หมวกแดงๆอ่ะ
ชื่ออะไรหรอ
หลงไหลอ่ะไม่รู้เขาจะไปไหนเนาะ
ไปไหนไม่รู้เนาะแต่เขาไปติดต่อผมอาจจะไปทางในประเทศหรือเปล่าเนาะไม่รู้เหมือนกันนะ
แต่เห็นเขาบอกพี่แค่ว่าเขาไปเขาจะอยู่สูตรได้ไปแก๊งไหนก็ได้แต่เขาแค่อยากใส่สีขาวแค่นั้นเองอะ
ว้ายหลงไหลอย่างนั้นใส่สงสัยต้องเป็นหลงเรื่อยแล้วพี่อย่างนั้นนะครับ
<laughs>
ถ้าหลงเรื่อยก็น่าใส่สีดำแต่เขาก็เคยใส่สีดำนะเขาเคยใส่โอเวอร์นะแต่ผมก็ไม่รู้เขาอาจจะแบบ ตอนนี้อาจจะแบบผูกพันสีขาวไปแล้วไงอย่างที่ผมบอกพี่แหละผมก็ใส่แต่สีดำไงพี่
เอาหมวกเรือเหรอ
ให้เปลี่ยนเป็นใส่สีขาวผมไม่ไม่ใช่ขาวครับพี่
ไอ้แล้วแล้วถ้าสมมติเราค่อยคุยแล้วกันว่ามีมีสล็อตใครมาถ้าเผื่อเพิ่มเผื่อโกอยากมีน้องเพิ่มมาห้าสองห้าสามเราว่ากันดีกว่าเนาะเอาไหม
ฮะฮะห้าสิบสองห้าสิบสามคืออะไรครับ
ไอ้ยไม่ใช่สี่สองสี่สามน้อง
อ๋อได้พี่เดี๋ยวว่ากันแล้วกันพี่แต่ว่าผมก็ถ้าถ้าสักประมาณคนสองคนอ่ะพอพอได้อยู่พี่แต่ละจะแบบมากกว่านั้นผมรู้สึกมันเดี๋ยวมันมันเยอะไปมันมันวุ่นวายไปพี่เล่นกันแล้วผมที่ผมก็อยากเล่นกันเองด้วยที่จริงอ่ะ
ได้ ได้ครับได้ได้ ได้ครับ
ได้ครับแต่ผมก็เข้าใจบอลแหละผมคุยกับบอลมาแล้วผมก็อยากให้บอลมาเล่นเพราะบอลมันก็บอกกับผมแล้วไงมันผมไปช่วยมันก็อยากมามาเล่นตรงนี้เหมือนกันมาสนุกด้วยกัน
อันนี้พร้อมแล้วเหรอ
เรื่องอะไรพี่กับพี่เหรอ
พร้อมพร้อมแพ้แล้วเหรอน้อง
โอ้ ไม่ไม่ไม่เคยพร้อมแพ้เลยพี่ ต้องลองดูพี่เกดแหละมาขู่น้องก่อนอย่างนี้ ออกตัวระวังล้อระวังล้อฟรีนะครับพี่ชาย
นี่ครู ก็ดีเหมือนกันถ้าพี่แฟะแพ้มันได้แบบรู้จักฟิลบ้างไง
ไม่เราก็เพิ่งเราก็เราก็เพิ่งแพ้กันมาทั้งคู่มันก็คันไม้คันมือจริงไหมล่ะถูกไหมล่ะตอนเนี้ย
รออะไรอ่ะโดนต้มจนเปื่อย
เออไหนไอ้ติ่มน้องไอ้ติ่มน้องชายน้องชายผมไปไหนเนี่ยติ่มอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหม
เน็ต ติดไม่อยู่ติดมา
โน่นั่นแหละ ก็รู้อยู่ถูกไหมล่ะพี่คันไม้คันมือมันก็มีบ้าง เอาวัดวารามหลวงไปพี่โอเคครับพี่เกตประมาณสามสิบเนาะพี่ได้ไง
แล้วอีกเรื่องหนึ่งดีกว่า
ไอ้โหลรถลบ
ว่าไงพี่
ถ้าสมมุติถ้าสมมุติว่า
มึงก็ขึ้นสิ
มึงขึ้นรถกูสิ
วัน วันที่
เฮียแว่นนี่
สามสิบ ถ้าบ้านเวลห้ายังไม่มาการรถประมูลยังไม่มาก็รอก่อนดีกว่าเนาะเอาปะ
เรื่องรถเรื่องอ่าผมว่ารถน่าจะใกล้แล้วพี่แต่ว่าเรื่องบ้านผมผมไม่ได้อัพแล้วพี่ผมรู้สึกว่าถ้าพี่เล่นเวลห้าพี่เล่นเลยผมคงไม่ได้เล่นเวลห้าแล้วอะ ไม่รู้นะเพราะว่าผมแค่รู้สึกว่ามันมันไม่ได้จำเป็นกับผมอะผมลองมองแล้วผมเอาเงินทองไปขายแล้วก็ให้น้องๆชิวๆไม่ต้องส่งเงินแก๊งดีกว่าของที่มีมันพอเล่นอยู่แล้วไงพี่
อืม อืม
ผมเอาเงินมาเล่นรี่เอาเงินมาหาซื้อความสุขซื้อความสนุกให้น้องมันมันฟังกันมาเยอะแล้วพี่ผมให้ให้พวกมันพักได้แล้ว
ไม่เผื่อน้องๆอยากขับฮอไปไปซ่อมโซลาร์เซลล์ก็ได้เผื่อดุ๊กเนี่ยเมียสามคนอะไรเงี้ยเห็นเข้าเมือง
ผมว่าน้อง
อะ
มาสามคนอะไรเงี้ย
ๆฮะ
คืออะไรครับพี่ไม่มีนะ
โอ้โห พี่ก็ถามเนี่ย
เผื่ออยากซ่อมโซลาร์เซลล์เลย
ถามน้องๆในแก๊งพี่อะถูกป่ะล่ะพี่มันอยากยังอยากฟาร์มเงินทองอยู่เหรอถามทุกวันเนี้ยมันเล่น airdrop บ้านเล่นได้เลยพี่ทุกวันเนี้ยถูกไหมล่ะ
ก็ลองดูแต่ถ้าถ้าฮอแม่งยังต้องใช้เงินอีกร้อยสองร้อย เอ็ม กูก็ไม่อัพเหมือนกัน
อืมนั่นแหละถ้าแล้วถ้าเป็นมาอย่างนั้นแบบที่พี่ต้าพูดอีกอะพี่
ก็ไม่อัพ
ผวาเก๊กดิพี่งั้นอะ
เออ อ่ะซื้อได้นะพี่อัพเสร็จพี่ซื้อได้แล้วถามหน่อยไอคนที่ที่จะมาเล่นน่ะ เวลห้าแล้วมันต้องเอาเงินมาซื้อซื้ออีกเหมือนเดิมอ่ะ โห มึงต้อง
เมื่อไหร่มันเมื่อไหร่มันตามเราทันนะพี่
มันตามไม่ทันหรอกจริงๆพี่ซื้อได้แล้วสองร้อย เอ็ม จริงไหมล่ะแล้วคนอื่นมันซื้อได้ปะล่ะ
ใช่ครับ โหหน้ากากนี่เหมือนเหมือนพวกน้องชายเหมือนน้องชายผมเลยอะดูดิ
วันนี้หน้ากากรุ่นใหญ่
โอ้โหดูดิหูหัวเขียวแรงฤทธิ์ด้วย
ตั้ม
ดูดิ
เขาเขาพร้อมจะล่ำแล้วนะวันที่สามสิบ
อุ้ยตามหัวเขียวอย่างงี้พี่กลัวนะเหมือนพวกอันนี้เลยอะ
น้ำเสียงพี่ดูแบบไม่ไม่กลัวจริงเลยอะพี่โกพี่ชาย
<laughs> แหมเสียงตั้มก็รู้อยู่เนาะตั้มก็เหมือนไม่กลัวเลยอะ
ผมกลัวผมกลัวอยู่แล้ว
เราก็พูดเราก็พูดอยู่แล้วไม่มีมันไม่มีใครกลัวใครอยู่แล้วว่าเล่นให้ให้สนุกกันไปดีกว่าแค่นั้นเองถูกไหมน้องชาย
จริงครับ
เออ
เดี๋ยวพี่วันที่สามสิบเนาะไอ้ตั้มเดี๋ยวเราทำการบ้านหน้าคุกกันเยอะๆแล้วกันเนาะ
ดูยฮัลโหลดูเพื่อนเขารู้ด้วยแบบเซียนเราอะเผื่อนดูดิ
ก็เขาคิดว่าน่าจะไม่ไฟที่ไหนแล้วแค่แค่หน้าคุกอะเนาะตั้มเนาะ
อุ้ย พี่เกต
จริงเล่นที่ไหนก็ได้ครับพี่เนาะที่จริงอ่ะผมให้มันตามเกมไปเถอะพี่เกตเนาะจะหน้าคุกจะในเมืองสนามบินหรือจะเป็นพริกอะพี่เนาะที่เราเพิ่งเรียกกันมาเล่นพริกอะพี่
ดอก พลิกอะพลิกอะ
<laughs> เล่นพริกไก่เหี้ย
ถามไอ้ตั้มดิไอ้ตั้มโดนวันแรกเน็ตแม่งหายเลยอะปกติไม่หายนะตั้มอะ
คุย อืมนั่นดิ
พี่เกตแล้ว
โดนไฟโดนโดนไฟตั้ม
แล้วแต่แล้วแต่นะ
ไม่ไม่รู้ไม่รู้นะ
กูไม่เคยใช้อะไรแบบนี้แบบให้ขายทางนี่เลยนะ
พี่ไม่รู้ว่าปกติปกติตั้มเล่น
เน็ตเน็ตไม่มีไอ้ตั้มแม่งเน็ตไม่มีทั้งวัน
ถ้าพูดอ่ะถ้าบอกว่าตั้มไม่อยู่ในเมืองอันนี้พอเข้าใจได้แต่เวลาเล่นรีดเห็นตั้มตลอดพี่เกตถูกไหม แต่พอแพ้ไฟแรกปุ๊บ เฮ้ยไอ้โกพี่เกตเฮ้ยน้องไอ้ตั้มเน็ตดับนะไอ้บอลพูดมาอืเน็ตดับ ซุนดิเฮียที่เหลือ
วันนั้นฝนมันตกฟ้ามันร้องเน็ตไม่ดี
โอ้ฟ้าร้องเลยอะฟ้าบอกฟ้าบอกตั้มอย่างทีเอสฟ้าร้องเลย
เฮ้ยใช่เหรอไม่มั่วละ
จริงฟ้าก็บอกฟ้าก็ร้อง
ฟ้า ฟ้าพูดในทีเอสไอ้ฟ้าฟ้าพูดใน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 นี่อะไรในอะไรวะในวออ่ะอ๋อเออตั้มมันฟ้าร้องแหละเห็นออนเดทีเอสนะพูดอย่างเงี้ยไอ้ฟ้า
เออแล้วแต่พอพอเปลี่ยนเรื่องคุยครับเปลี่ยนเรื่องคุย
<laughs> โอเคเนาะโอเคโอเค ใครไม่ร้องบ้างอะร้องหมดอะเจอกันเข้าไปอะโอ้ย
เขาแข็งแข็งแหละ
อืมแข็งเลย
เล่นอืม
ไม่ไม่แข่งครับไม่ไม่แข่ง
แต่พี่ว่าเราสู้ได้นะเว้ยนะตั้มเนาะถ้ามันไม่มึนกันนะตั้มเนาะ
ไม่
จริงครับ
เหมือนพวกไก่มึนอะ
โก โกแต่ว่าพี่พี่ได้ยินมันบัฟอยู่คำหนึ่งนะ
ว่าอะไรพี่
ไอ้สัตว์พวกมึงเจ๋งเหรอสี่สิบแบบสี่สิบสี่สิบกับกูก็ได้ที่ไหนก็ได้นะ
อุ้ยพี่ก็ลองพี่ก็ลองบอกเลยว่าเซตนั้นน่ะถ้าแก้ไม่ไหวอ่ะลองมาแก้เซตนี้ก็ได้พี่ก็บอกไปดิพี่
เขาบอกอย่างนี้
พี่ก็บอกยืมยืมยืมตัวยืมของในยังไงที่ซัมเมอร์มันก็ trade ของก็ได้นี่ ถ้าสักสี่สิบคนก็สี่สิบล้านหมูว่าบอลน่าจะมีจ่ายอยู่มั้งพี่เนาะ พี่ก็เอาสี่สิบสล็อตพี่ไปลงตุ้งอ่ะแล้วบอลคนหนึ่งอะพี่ว่าไงโอ้ย
มัน เห็นเขาบอก
วัดกันไปเลยวัดว่าอารามหลวงอ่ะเนาะที่นู่นอ่ะ
อืม
สวัสดีครับสวัสดีครับแก้มของเมือง
สวัสดีครับน้องเปียกหัวเมืองสวัสดีครับ
เฮ้ย
ฮะ
โอ้โคตรเลือนเลยเฮียเปียกไอ้เฮีย
มันแคสมันแคสน่าจะแคสปะนี่ปั๊ม
มาทำไม
แคส
ไม่
ยาอยู่
หรอ
น่านะ
ไม่น่าแคสนะที่จริงอ่ะ
แค่แค่
<laughs> ได้แหละดีแล้วแหละน้องพี่จะจะได้เข้าเมืองมั่งอะไรเงี้ย
แล้วพี่ <laughs>
สามสิบสามสิบมัน มันเป็นวันหยุดอะไรปะ
วันพระใหญ่ครับ
ไม่พี่ วันพระใหญ่ครับพี่วันวันพวกแบบว่า
โหปล่อยผีเลยนี่หว่า
เหมือนพวกเหมือนพวกวันปล่อยผีอะพี่ใช่ครับ
อืมได้
โอ้แค่รู้สึกวันวันนี้พี่เลขมันมงคลสามสิบหนึ่งอะไรพี่เนาะยังไงก็ได้เป็นสามสิบหนึ่งสองสามอะไรอย่างเงี้ยพี่วันนั้นมีสามสี่วันเล่นกันแบบลั่นทุ่งอะ
อืมน่าจะน่าจะมันอยู่
อะไรลั่นอยู่พี่ชาย สามสิบตุลาหรือสามสิบกันยาสามสิบกันยานะครับพี่พี่เกต
ครับ
โอเค เดี๋ยวบอกว่าสามสิบ
มีเวลาเต็มตัวอีกสองอาทิตย์
ผมต้องไปซ้อมก่อนนะพี่ผมกลัวแพ้ครับพี่ชายผมไม่อยากแพ้พี่เกต
พี่พี่โกครับ
ครับของตั้มว่าไงครับ
แล้วไอ้ story timeline SMD เป็นไงบ้างครับ
ยังไงเหรอน้องชาย
ก็ SMD โดนชิงสีสูตรไปไงครับเขายังไม่ไม่ไม่มาตามเลยเหรอครับ
ไม่เห็นตามนะเห็นเมื่อกี้เพิ่งวันก่อนก่อนชิงบ้านพี่เพิ่งไปบอกให้เปลี่ยนสีให้มันสว่างขึ้นหน่อยเห็นมันดำดีอะก็เลย บอกให้ไปเปลี่ยนมาแล้วน้อง
เพราะเพราะว่าไทม์ไลน์หลักเราถ้าย้อนไปเมื่อช่วงปีที่แล้วเอ้ยถึงปะวะ
ครับ ครับน้องชาย
มันมันน่าจะมันน่าจะมีเขาอยู่ตรงนี้ไง
เขาห้ามหรือเปล่าตั้มที่จริงมันน่าจะเป็นสามแก๊งเนาะที่จริงอะ ถูกไหมตั้ม แต่พูดแล้วไปน้องเดี๋ยวน้องหลุยส์ก็บอกแก๊งเพิ่งทำแก๊งเพิ่งทำ แต่คนเก่ามาประมาณสามสิบคนเนาะแต่แก๊งเพิ่งทำไม่เป็นไร
โอเคมาแล้วพี่โทษทีเมื่อกี้
โอเคกลับมาแล้วเนาะ
แม่โทรมา
อ่ะแล้ว
แซะแซะคนอื่นทำไม
เฮ้ยใครอ้าวใครแหลมอ่ะ
ฮะ
ก็ไม่ชอบหน้ากันมีเรื่องกันก็ต้องแซะกันอยู่แล้วถูกปะล่ะ
โอ้โห พี่ก็ไม่ได้มีเรื่องกับ SMD หรอกเขายอมเปลี่ยนสีสูทให้พี่ก็โอเคแล้วแต่พี่ก็ไม่รู้ว่าน้องตั้มอ่ะมีเรื่องอะไรหรือเปล่าพี่ตั้มเดี๋ยวพี่พูดจริงนะเวลาก่อนจะตีกับพี่อ่ะเวลาจะโหมโรงอะไรให้มันยิ่งใหญ่อะถูกป่ะมันก็ต้องมีการตีเปิดสนามถูกไหมซึ่ง SMD Protect หมดแล้วพี่พูดถูกไหม
ครับ อืม อืม
อืมมีเวลาทั้งสองอาทิตย์ตั้มจะตีแก๊งหนึ่งสองแก๊งสามแก๊งสี่แก๊งอะไรก็แล้วแต่ตั้มแต่มันก็ต้องมี
เดี๋ยวชิงสีเสร็จชิงแลนต่อ
ไอชนบ้านมึงขาดใคร
เฮ้ย
ใครวะ
โอ้ยสี มันต้องมันต้องมีวอร์มหน่อยแต่ไม่รู้จะพอมือตั้มไหมนะ
ใครวะ
แต่เขาบอกเซตเซตนี้
ใครวะ
ขาดใครนะ
แข็งปักเลยนะตั้มเขาบอกเนี่ย
ใช่
อืม
ใช่เหรอพี่
ครับน้องตั้มเซตนี้แข็งปักเลยนะ
ใคร ใครบอกพี่มา
เขา
ผมว่าเขาโกหกนะไอ้เขาคนนั้นอะ
โกจำได้ไหมที่พี่ไปบ้านโกโกก็บอกเฟซนั้นก็แข่งไม่ใช่เหรอ
เขาเอง ผมผิดหวังมาหลายเซตแล้วพี่
ผมว่าผมว่าเซตที่แข็งที่สุดอะมันมันไม่อยู่แล้วดิเซตที่มีหมึกอะไรพวกเนี้ย
ผม พี่ก็คิดอย่างนั้นแหละน้อง
ไม่แน่หรอกเซตนี้มีแต่ระดับหัวหัวถูกปะล่ะอะไรก็
อืมไอ้มีหัวหัวอ่าใช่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 น้องถูก
อะไรก็เกิดขึ้นได้
ตั้มก็ระวังโดนถอนงอกเอ้ยพี่เกตก็พี่เกตกับตั้มตั้มก็ระวังโดนถอนงอกแล้วกันนะเด็กรุ่นใหม่มันแรงตามลมด้วยระวังนะ
ไม่เป็นไรพี่มีตัวจี๊ดไม่อยู่ในแก๊งพี่คนหนึ่ง
ใครเหรอครับผม
มะเขือครับ
วัดอ่ะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยพี่เกต
จริงพี่เกตจริงเหรอ
อย่าไปพูดอย่างนั้น
ครับน้องมันเข้ามาได้สองสามวันละ
โอ้โหมะเขือกลับคืนสู่บ้าน breaking news ไอ้เหี้ย มะเขือจุดกำเนิดนี่คือ ดับเบิล เอช ใช่ปะพี่เกต
ใช่มาอยู่ไดเมททำไอ้ยมามาไดเมทตั้งแต่แรกละ
น้องชายเขืออยู่ไหมเนี่ยออนไลน์ไหมเนี่ย
มาแต่เพิ่งออกไปเมื่อกี้ไม่ได้ airdrop บ้าน
โอ้โห ไอ้ภูมิก็หวานเจี๊ยบไปเลยถ้าภูมิน้องไอ้เขือมาอยู่ด้วยแล้วอะไอ้ภูมิ
ครับพี่ไอ้
<laughs>
เหมือนเราอยากให้ผมพูดอะไรอ่ะ
เออเปล่า
แล้วเมื่อกี้ใครแหลมไว้ไอ้ตั้ม
ไม่รู้อ่ะไม่รู้เหมือนมี
<laughs> เสียงไม่คุ้นเลย
เหมือนมีคนแอบอยู่ข้างหลังกำแพงอ่ะพี่พี่เกตไม่รู้เหมือนกันพี่ผม
นะ
shouting ตลอดด้วยเผื่อทุกคนจะได้ยินกันเนี่ย
อ๋อ เออ
ตั้มเห็นไหมล่ะมีใครไม่เห็นเห็นไหมไม่เห็นเนาะ
โอ้ยไม่เห็นใครเลยเฮ้ย
อ๋อ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นไม่มีไม่มี
<laughs> โดดน้ำลงมาแล้ว
โดพี่เกตหนาวไหมพี่เกต
เสียงเสียงน้ำ ตุบ
เอ้าไอ้เหี้ยมาตรงนี้ได้ไงวะเพิ่ง
อะไรนะ
อ้าวโอ้
เข้าเมืองเอ้ยสวัสดี
พี่เกตหนาว
ยพี่ต้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไหม
พี่
สวัสดีครับ
เฮ้ย
โอ้ยไปตัก airdrop
พี่ต้าสวัสดีครับ
เสื้อ
ก่อนนะ
เสื้อเงาวับเลยอะ
เออ
เออเหมือนเหมือนมาสักพักแล้วเหงื่อออกแล้วเหรอครับพี่ต้า
ออกเมืองตอนออกเมืองตอนฝนตกไงก่อนเรีย
อ๋อมัน
อ๋
rollback ใช่ไหมฝน rollback
เข้ามาแม่งอยู่นี้พอดีเลย
อ อ๋อ
พี่เกตหนาวไหมพี่ช่วงเนี้ย
อืม ทำไมครับภูมิ
มีคนกอดยังพี่
ว้าย
โหไม่มีดิ
โอ้เฮีย
แหมภูมิก็
พี่ต้าเห็นมากอดพี่มั่งเลย
ภูมิชอบเป็นอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะ
ไม่ มันไม่มันจะหน้าหนาวแล้วไงเผื่อพี่เกตอยากโดนโอบกอด
แล้วภูมิอยากไปโอบกอดใครหรือเปล่าล่ะในวันที่แบบว่าลำบากในวันที่แย่อะภูมิ
อยากมีคนโอบกอดผมคิดถึง <laughs> ผมคิดถึงอะไรเก่าๆใช่ไหมพี่เกต
คิดถึงนาสอเหรอ
น้าน้าสอนตอนนี้น่าจะแย่หายไปเลย
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกพี่โตแล้วภูมิพี่ไม่ต้องให้ใครมากอดหรอก
โอ้โห เด็กๆมันชอบอะไรที่พวกตัวโตมันชอบถอดงอกอะพี่นะพวกที่แบบพวกยืนแอคพวกแบบว่าไม่ทำอะไรอะพี่เนาะพี่พี่เกต
อืมอืม
ยืนแอคแล้วก็แบบว่าบอกว่ามโนตัวเองก็เป็นโนหนึ่งเด็กมันชอบถอดงอกนะพี่พวกเนี้ยจริงๆนะ
อืม
เราเราเราก็ต้องระวังหน่อยพี่เกต
ไม่เป็นไรพี่พี่ใส่หมวกเพราะถอดถอนโดนถอดมาเยอะแล้วน้อง
แล้วพี่รู้ว่าผมถอดหมวกเพราะอะไรไหมพี่เกตพี่
เพราะว่าอะไรครับ
ผมอยากโดนถอนเยอะๆพี่ผมเลยไว้ผมยาวเลยพี่
โห
ไม่พี่โกรธแต่พี่เชื่อเรื่องเวรกรรมไหมล่ะ
ครับ
พี่เชื่อ
พี่พี่พี่ดูมีเหมือนแบบเวรกรรมตามพี่อยู่นะ
เวรกรรมมันมีอยู่จริง ใช่เหรอ
โอ้โหพี่ไปไล่ใครไว้อ่ะเขาอาจจะตามมาเอาคืนนะ
อุ้ย
โห
พี่
ไม่ภูมิเนาะไม่ภูมิก็แล้วภูมิเชื่อเรื่องนี้ไหมเรื่องเจ้าที่อ่ะ
วิญญาณร้ายมันแรงนะ เฮ้ย
ที่ของใครไปยืนทับที่เขาอ่ะเขามาเอาคืนนะภูมิ
อุ้ยอุ้ย
อืมภูมิก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปไหว้พ็ระก่อน แต่พี่แต่พี่ไล่นี่นะ
ไปภายดีเนี่ยมึงมาเนี่ยมึงไม่ใช่มายืนมายืนทับที่มาแบบว่า มึงคุยหรือยังเจ้าของที่อ่ะโดนนะพี่บอกก่อนนะ
แต่น่าจะโดนคู่นะพี่ไล่พี่ไล่สี่นะ พี่เกตไล่ที่
แอบเนาะโอ้โห รอซวยดิอย่างเงี้ย
และพี่ไล่เขาถึงสองรอบเลยนะ
โห
พี่ไล่รอบเดียวรอบที่สองพี่แค่เตือนพี่พี่แค่เตือนพี่แค่เตือน
เคาะหนักเลยนะ
ได้ขับไปไล่แฟนเขาด้วยไม่ใช่เหรอ
เขาภูมิ
<laughs>
ไม่ได้ไล่พี่ผมแค่ผมแค่ขอ
รุนแรงมาก
ผมแค่ขอสิบห้าเอ็มเองพี่แค่ขอสิบห้าเอ็มแค่ขอสิบห้า เอ็ม
ตอนนี้เขาขึ้นห้าสิบคนแล้วนะกอ
โอ้โห
อาจจะเป็นเก้าสิบต่อสี่สิบก็ได้นะ
อยากหาแก๊งวอร์มพอดีเลย โอ้โหผมว่าถ้าเป็นถ้าเป็นเก้าสิบผมว่าผมสงสัยผมอาจจะต้องแบบแปดสิบเก้าสิบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ พี่เกต
อืม
อ่าต้องหาแบบว่า เขาเรียกว่าแก๊งที่แบบว่าคู่ใจอะไรอย่างเงี้ยพี่เนาะ อะไรอย่างงี้ดีกว่าพี่
บีทีละหนึ่ง
<laughs> ไอ้เหี้ยลุงไว้ก่อนเลยพี่ไอ้เหี้ย สภาพมันยังร้องในดิสอยู่เลยไอ้เหี้ยลุงอ่ะ
เฮ้ยโอ้โห
ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะด่าแม่งหรอกไอ้ลุงอ่ะ
กูก็งงเหมือนกันนะว่าบอกบัตรประกันแพงกับกูกับแม่งไม่เคยตีกันสักทีหนึ่งด้วยนะ
อืมมันไปตีกับใครบอกบัตรประกันแพงวะ แม่งส่งเงินเท่ากูมันบอกไม่มีเงินไม่มีเงินแก๊งกูว่าแม่งอมแล้วไอ้ลุงอ่ะ
เออแต่ถ้าโดนอาร์ตีสองรอบเดมเมสตีสามรอบบัตรประกันแพงเพราะว่าอย่าง
เออก็อ่าพูดจริงนะอ่าพอพอทนเนาะ
แต่พี่ยังไม่เตรียมมาเลย
บอกไม่ตีกับใครไม่ไม่ตีกับใครเลยแล้วบอกบัตรประกันแพงนี้พอเลย
แต่เอาจริงๆก็คือแบบไอ้เรื่องสีสีสูทอะ ฝากฝากดูแลด้วยเนาะสีดำน่าจะเดี๋ยวระวังหลุดออกจากตัวนะน้อง
ได้ครับพี่ได้ครับผมก็ถ้าวันหนึ่งที่ที่ผมอากาศหนาวผมฝากเดี๋ยวมาเทสโอบกอดอาร์ในวันที่อากาศหนาวด้วยนะครับพี่เนาะ
ได้ค่ะ หืม พี่ให้พี่กอดให้คนอื่นกอดดีกว่าไหมโกพี่ไม่ค่อยเน้นถนัดกอดเลย
โอ้จริงเหรอครับพี่
ใช่พี่ชอบแบบว่าดึงผ้าห่มคนอื่นเขาอะ
โอ้โห
เวลาใครกอดกันอะ
โอ้ผีร้ายผีร้าย นั่นผมรับบทเป็นพระเอกอะไรเป็นเป็นพวกแบบว่าพวกพวกพวกพระสันตะปาปาพวกพ่อพระเองนะพี่น้องพี่เกต
พ่อพาโกพี่บอกให้นะ ไม่มีใครเขาเห็นใจหรอก
พี่แล้วแล้วพี่เคยเห็นเวลาพวกพวกแบบว่าตามในแบบว่านิยายตามในหนังตามในอะไรอย่างเงี้ยพี่เวลาพวกพ่อพระเวลามันแบบฟิวขาดอะพี่พี่ก็เห็นไหม มันจะออกมาแบบพวกเหมือนพวกปีศาจอะพี่ ละทิ้งทางโลกอะพี่
อืม อืม อันนี้คือจะเป็นปีศาจเลยใช่ป่ะ
อย่างพี่เป็นปีศาจอะไรไม่มีใครทำอะไรผมเลยพี่
เอ้ยหนังสนุกไหมพี่เกต
คืออะไรตั้ม
น้องเอม น้องเอม
เอ้ยเนี่ยดูดิ
เบาเสียงนิดนึงว่าไงตั้ม
พี่เกต อ่าแล้วพี่กดเอ็นค้างดิ
ไม่ลูกกูดูการ์ตูนอยู่ตั้มมึงอะไรล่ะ
อ๋อ
เอาตั้ม้
น้องโอ
ตั้มจะหักหน้าพี่ชายพี่ทำไม
ตั้มจะไปโดนน้องอิมไหมล่ะตั้ม
เออเฮียเฮีย เออเฮียเฮียแกเขาก็เลี้ยงลูกด้วย แล้วพี่เกดลูกลูกพี่ไปเรียนเรื่องครับพี่อันนี้
น้องอิมเบาเสียงหน่อยลูก ไปไปไปแล้วครับ
วันวันวันที่ตีกันระวังลูกพี่ไม่ได้นอนนะครับพี่มันดึกนะครับพี่
ไม่เป็นไรครับเขานอนแยกห้องครับน้อง
อ๋อเสียงมันจะลั่นนะพี่พี่โตเกียวต้องพักไปดูลูกหรือเปล่าครับพี่
ไม่เป็นไรครับมียายกับทวดดูครับ
โอเคเลยครับพี่ชายอย่างนั้นผมก็สบายใจพี่ผมเป็นห่วงเป็นผมเป็นห่วงเด็กพี่
ครับ แล้ว แล้วแล้วของโกโกก็ร้านโกนี่คือจะเปิดหรือจะปิด
ไม่เป็นไรครับพี่ผมเดี๋ยวผมปิดร้านไปเลยพี่
เอาปิดร้านเล่นเลยเนาะ
เดี๋ยวปิดร้านเล่นเลยครับชิวๆไม่คิดอะไรครับ
นะมันลั่นกลัวมันจะลั่นร้านไง
เดี๋ยวมันลั่นไปพี่ใช่ครับใช่ กลางวันก็นอนตายอ่ะพี่กลางคืนค่อยตื่นมาเล่นนะพี่
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่สั่งกาแฟกาแฟมากินได้ปะล่ะ
ใช่ครับพี่เขาบอกกาแฟช่วยเพิ่ม reflex นะพี่กินแล้วแบบว่ากระตุ้นแบบกระชุ่มกระชวยนะพี่
โอ้โหได้ ก็ดุกเดิกอะไรอ่าอยู่ในฟงในไฟก็เจอพี่ตอนนี้ก็พี่ๆไปก่อนเนาะในไฟแล้วค่อยอีกชื่อก็ได้เนาะ
คืออะไรครับ
เนี่ยชอบเขาแกเฮียแกชอบเป็นอย่างเงี้ยดุกนะเพื่อนเนาะเออ
ฮัลโหลครับพี่ชายพอไปดิโอ้ยเฮียเกตไอหมอ
ก็พี่พี่ดูตำแหน่งที่พี่ยืนอยู่ดิ
ไม่
เขาเขาอยู่หลังพี่เขาพร้อมที่จะแทงหลังพี่แล้วนะ
<laughs> ตั้มอย่าพูดอย่างนั้นเลยเพื่อนพี่ไม่คิดอย่างนั้นหรอกถูกไหมล่ะ
เอาดี
ขนาดตั้มขนาดตั้มมือด้านขวาตั้มยังใส่สูทแล้วพกแล้วเหมือนกำสวิตช์เบสอยู่ในมือด้านขวาเลยเหมือนจะพร้อมเมย์พี่เลยอะถูกไหมล่ะตั้ม
ๆอืมไม่มีหรอกมือผมใสสะอาดมือผมมือผมสะอาดตอนเนี้ย
ใช่เหรอแล้วเมื่อไหร่มือน้องจะเปื้อนเลือดล่ะครับน้องชาย
อย่าเลยครับพี่ ไม่ดีหรอก
พี่พูดจริงนะบางทีมันก็ต้องมีวอร์มกันบ้างอะตั้มเนาะ
แล้วนี่จะ
อยาก
วอร์ม
มีวอร์มมีวอร์มใครก่อนบ้างอ่ะ
เห็นอยากเห็นอยากเห็นพี่อยากเห็นผมมีตีกับเอ่อออเดย์ครับพี่เอ๊ะเอ๊ะตีโนมันนี่ครับพี่พี่พี่เกตพี่
อ๋อแล้วแล้วไอตอนนั้นก่อนที่จะตีกับพี่ล่าสุดนี้ได้ข่าวจะตีกับ SMD ไม่ใช่หรอแล้วไม่เห็นไม่เห็นได้ตีกันเลยอ่ะ
ตอนไหนอะพี่
ก็ตอนตีห้าสิบใบก่อนที่จะมาตีร้อยห้าสิบใบปะ
ไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้พี่ผมก็อยากตีผมอยากตีทุกแก๊งแหละ อยากตีทุกแก๊งแหละ เล่นได้หมดแหละพี่ที่จริงอะ เขาแต่อยู่เดียวเขาจะตีหรือเปล่าผมก็ไม่อยากไปเดินเดินไป
เขาเขาไม่ตีหรอกแต่เขาแค่จะมาเอาสูตรเปล่า
ผมไม่อยากไปซื้อเรื่องเขา อืม
แต่โอเคล่ะไอ น่าจะพร้อมมาเนาะตามพวกเราก็คงจะพร้อม่มาเนาะ
ใช
มันไม่เล่นมานานละ ตอนที่ใหญ่
ใหญ่สุดเลยไหมพี่พี่ว่าใหญ่สุดเลยไหม ครับพี่เกต
คนคนทั้งเมืองก็น่าจะน่าจะรอคู่นี้มานานแล้วเนาะ
มันก็น่าถึงเวลาแล้วตั้มเนาะน้องชาย
ๆบางคนรออาจจะไม่อยากรอแล้วว่ะ
ครับ รอจนเหงือก
รอจนเหงือกแห้งอ่ะ
รอรอจนรอจน ไฟมอดหมดแล้วอะ
ตีเดียวเองถูกป่ะล่ะน้องอย่าไปตีด้วยความแค้นเลยเราตีให้สนุกดีกว่า FiveM แต่อย่างนี้ก็อย่างนี้แหละเขาวัดกันให้ผู้ชนะอย่างเดียวถูกป่ะล่ะน้อง
ก็จริงครับ
ไม่มีแล้วหมดมันหมดยุคที่มานั่งเกลียดกันนั่งด่ากันแล้วน้อง เล่นในเกมก็จบในเกมสนุกสนุกดีกว่า
ตั้มฟิลเราแพ้ล่าสุดเมื่อไหร่วะตั้ม จำได้ปะน้อง
จำไม่ได้เลยว่ะพี่
นานเนาะ
อืมไม่เคยแพ้เลยว่ะที่เนี่ย ไอ้ดุ๊กเคยแพ้เราเคยแพ้วะเพื่อน
เคยเพื่อนเคยเคย
อ้าวแพ้ใครเหรอดุ๊ก
เราไม่อยู่เราเรา
เราหักหักหน้ากันเอง
ดุ๊ก แพ้ใครน้อง
ดุ๊กเพื่อนเราเคยแพ้เหรอเพื่อน
เคย
เราสองคนสามคนเนี่ยเพื่อนมีโรยหม่ำเนี่ยแหละเราเคยแพ้เหรอเพื่อนคนอื่นผมไม่รู้
เคย
แพ้เหรอ
เคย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 
อ๋อหนึ่งครั้งท้วนใช่ไหมเพื่อน
เคย
อืมใช่ใช่
โอ้โห มันก็ต้องชำระแค้นเนาะเพื่อน
เอาไหนว่าไม่แค้นไงเพื่อน
ไอ้แค้นเพื่อนเขาเรียกว่ามันมันต้องเขียนมันต้องเขียนกระดาษ
พี่พี่โกพี่พี่โกไปแพ้ใครมาครับ
น่าจะไดมอนด์เฮดปะตั้ม
ใช่เหรอ
เอ้ยแล้วมันเคยตีกันด้วยเหรอพี่
อ่ะพี่ไม่อยู่วันนั้นพี่น่าจะโดนโดนไปไปค่ายไปทหารนะพี่ไม่รู้เรื่องนะ
<laughs>
ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อืมพี่ผมผมก็ผมก็ไม่อยู่ไงพี่กลับมามีไอ้
ไอ้บ้า
อ่า
บ้าเอ้ย
มีตีกันด้วยเหรอวะเราเคยตีกันด้วยเหรอวะ
มีเออเราไม่น่าเคยตีกันมั้ง
ใช่เหรอพี่เพิ่งรู้นะแพ้จริงเหรอโอ้ ตั้มไปตีเหรอ้
โอ
ตั้มอยู่นี่ใช่ไหม
โกยังกดสูงต่ำอยู่เลย
โอ้ ตั้มลองโทรหากิวกิวถามกิวด้วยนะ ถามน้องกิวก็ได้นะตั้ม
กลับมาเหรอ คุยเสียไม่ได้ขอเบอร์พี่ใน อาร์ อาร์ หน่อยครับพี่เอาสว
อ้าว
ย
โอ้ย
สวยอย่างนี้สวยอย่างนี้สวยเดี๋ยวผมไปเคลียร์กับน้องหลุยนะพี่เกณฑ์เนาะ
ประเด็นว่ะ
โอ้ได้
เดี๋ยวว่ากันนะครับพี่
ได้เลยครับ
มันต้องเลื่อนมาที่สามสิบแล้วป่ะโกง
เดี๋ยว
ต้องเรียกหรอกเร็วๆนี้เลยก็ได้เพื่อนเดี๋ยวว่ากันนะพี่เกณฑ์พี่
ได้ครับ
ไปขึ้นรถเพื่อน
ได้ครับ โอเคจะเจอกันน้อง
ไว้เจอกันครับพี่ชาย
ครับ
ฮัลโหล
งานเขาแบบต่อเนื่องนะ
ไปนะหลุย เซิร์ฟไหนก็ได้เซิร์ฟว่างๆเซิร์ฟไหนก็ได้น้องเลือกเลย
ตั้ม
ได
ครับผม้ ได้ครับ
ได้เซิร์ฟไหนก็ได้หลุย
พร้อมพร้อมป่ะน้องชาย
อ่ะมึงเข้าไปรอเจ็ดก็ได้เดี๋ยวว่ากัน
พร้อมไหมเหรอ
โอเค
กินข้าวพร้อมอ่ะ
โอเคเฮ้ไหนขอเสียงกระดิ่งหน่อยดิกระดิ่งแห่งความตายอ่ะ
อ่ะ
ให้หานั่นไม่มีพี่อยู่ไกลตัวนี้
โอ้ <laughs>
ไปเก็บไว้ละ
โอเคงั้นกินข้าวก่อนก็ได้นะถ้างั้นอ่ะ โอเควันที่สามเอ็ดแต่
ผมเตรียมพลังไว้ซ้อมกับดูไว้ไง
เออได้ไอโดเป็นไงบ้างโด ตอบยัง
ผมผมบอกมันสี่ทุ่มไอโก้มันจะไม่ตอบเลยนะมันเล่นเดิมพันอยู่ ถามเขาเนี่ยนะ
ไม่ได้ไอบอลอยู่ด้วยเหรอเอ้ยพี่เกต
อะไรนะ
ไอบอลอะไอบอลอะ
ไอบอลอืม
บอลมาปะ
มาให้บอลมาด้วยบอลบอกอยากมาดูงานอ่ะ วันที่สามสิบมันคือวันจันทร์เว้ยแล้ววันที่หนึ่งมันคือวันอังคารเดี๋ยวต้องถามน้องๆก่อนว่าว่างวันไหนมั่ง ใจพี่อยากเล่น
มันไม่ว่างหรอกมันวันแบบนั้นอะพี่เกตเอ้ยแต่ว่ามันจะปิดเทอมกันหมดแล้วมั้ง
เออพี่อยากเล่น ก็ใช่ไงถ้ายังไม่ปิดเทอมไงศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย คนทำงงทำงานจะได้หยุดกัน
แต่มันไม่สะดวกพอดีไงใช่ปะล่ะวันธรรมดา
อืมพี่มองมันยากที่จะว่างอ่ะง่ายๆเลย ถ้าอยากเล่นจริงศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็น่าจะได้แต่เขาติดอย่างเดียวก็คือจะติดแค่ เขาจะมีซ้อมหรือแข่งก็ไม่รู้ดิถ้าแพ้ไฟเขาก็ออก